สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องลูกอีสานมักม่วนครับผม อ่ะนะครับ มาเจอกัน EP นี้นะครับผม ผมสิพาพี่น้องเล่นเพลงที่สามารถเอาไปใส่ในลายเซิ้งบั้งไฟได้นะครับ เพราะว่า EP ก่อนนะครับ พาเล่นเซิ้งบั้งไฟแล้วนะครับผม EP นี้นะครับผม ผมสิพาเล่นเอาเพลงไหนสิมาใส่ลายเซิ้งนี่มันสิม่วนนะครับผม อ่ะ เอาเป็นเพลงนี้แหละที่ผมเล่นประจำนะครับ คันพี่น้องได้ติดตาม คันพี่น้องได้เบิ่ง ผมเล่นนำกลองยาวนี่ ยามผมเล่นลายเซิ้ง ผมสิเล่นเพลงนี้ดู <laughs> แทบที่ทุกคลิป หรือว่าแทบทุก บ่แม่นแทบทุกคลิป ทุกหม่องที่ผมเล่น ผมสิเล่นเพลงนี้นะ ผมสิมักเล่นเพลงนี้นะครับ นั่นคือสาวนาหารักนะครับผม อ่ะ คันพี่น้องบ่จักหรือจังใดนะ ผมสิเล่นให้ฟังก่อนนะครับผมเนาะ ตั้งสายพิณขึ้นครับ A minor มี ลา มีครับ ตรงบ่ตรง ยับใส่เอา <laughs> นะครับผม อ่ะ ทีนี้ผมจะเล่นให้ฟังก่อนนะครับ กะสิประมาณนี้พี่น้อง กะสิประมาณนี้ ทีนี้ผมสิพาพี่น้องเล่นซ่าๆ นะ <laughs> เล่นซ่าๆ เอาแบบโน้ตง่ายๆก่อนนะครับผม อ่ะ มาเลยนะครับ มาเล่นเลยนะครับผม เอาสิไปไวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันกะเป็นเพลงง่ายๆ <laughs> นะครับ อ่ะ เริ่มนะครับ ลา ซอล มี เร มี นะครับ จดเอาเด้อพี่น้องเด้อ จดเอา จดเอานะครับ ลา ซอล มี เร มี โด เร ซอล เร มี ได้บ่ครับ ลา ซอล มี เร มี โด เร ซอล เร มี ลา ซอล มี เร มี โด เร ซอล เร มี นะครับ ทีนี้ต่อ มี เร มี ซอล ลา นะครับ มี เร มี ซอล ลา ที่เอามาต่อกันนะครับ ลา ซอล มี เร มี โด เร ซอล เร มี มี เร มี ซอล ลา ถ้าได้แล้วต่อนะครับ โด เร โด ซอล ลา โดเรโดซอลลา โดเรโดเรมีซอลลา ทันบ่ครับ เอาเริ่มใหม่นะครับ ลาซอลมีเรมี โดเรซอลเรมี มีเรมีซอลลา โดเรโดซอลลา โดเรโดเรมีซอลลา ทันบ่ครับ <laughs> แบบไวเลยนะครับ เอาซาซานะครับผม เป็นซาซา ลาซอลมีเรมี โดเรซอลเรมี มีเรมีซอลลา โดเรโดซอลลา โดเรโดเรมีซอลลา ทีนี้ต่อ ลาซอลมีเรมี ตัวเก่านะครับ ลาซอลมีเรมี ซอลเรโดลาซอลลา มีเรโดลาซอลลา ได้บ่ครับ <laughs> นะฮะ คือสิทันอยู่ดอกเนาะ นะครับผม เอาอีกรอบหนึ่ง เอาแต่ต้นเลยนะครับผม ซาซานะครับ ซาซา ผมก็บ่ซาจักเทื่อ <laughs> นะครับ ว่าแต่ซาซาหันบ่ซาจักเทื่อนะครับ เอาไว้นะครับ ซาซานะครับ ลาซอลมีเรมี โดเรซอลเรมี มีเรมีซอลลา โดเรโดซอลลา โดเรโดเรมีซอลลา ลาซอลมีเรมี ซอลเรโดลาซอลลา มีเรโดลาซอลลา โอเคบ่ครับ คือสิได้อยู่เนาะ มันเป็นโน้ตง่ายๆ พี่น้อง เป็นโน้ตง่ายๆ โน้ตตรงๆ นะครับ โน้ตแบบบ่ทันได้ใส่ผงชูรส <laughs> นะครับ ยังเป็นแบบดีดง่ายๆ จำง่ายๆ นะครับผม นี่เป็นแบบบ่ทันได้ใส่ผงชูรสนะครับ สิเป็นโน้ตประมาณนี้ ทีนี้คันเฮาอยากเล่นม่วน เฮาก็ใส่ผงชูรสแหน่นะครับ นั่นก็คือการใส่ท่วงทำนองเข้าไปอีกนะครับผม คือผมเล่นนี่แหละนะครับผม ผมก็ว่ามันม่วนอยู่เด้ แต่ผู้อื่นสิว่าจั่งใดบ่ฮู้ <laughs> นะครับ มาเล่น ผมสิเล่นให้ฟังนะครับผม ครับ อันใส่ผงชูรสเข้าไปแล้ว มันสิเป็นแนวใด เอาไปใส่กับลายเซิ้ง มันสิเป็นแนวใดนะครับผม <coughs> อ้อ เหงื่อย่อย เหงื่อยัง <laughs> นะครับ ผมสิเล่นให้ฟังเลยนะครับ เล่นมาตั้งแต่เซิ้งพุ้นละนะครับผม สำหรับผู้ใดที่อยากฮู้ว่าเซิ้งผมเล่นแนวใดนะครับผม ก็กลับไปเบิ่งได้นะครับ ใน EP ก่อนนะครับ ที่ผมลงไปนะครับ ลายเซิ้งแบบสไตล์ลูกอีสานมักม่วนนะครับผม <coughs> ลองเบิ่งนะครับ ครับ ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้จบไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับผม <laughs> นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าครับพี่น้องว่ามันม่วนมันดีก็เอาไปหัดเล่นนะครับผม หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง บ่น้อยก็หลาย บ่หลายก็น้อยก็แล้วกันนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมนำ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ลองกดแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่า เออ หาเพิ่น หาผู้อื่นได้เบิ่งแล้วมันมีประโยชน์นะ <laughs> นะครับผม เอ้า ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกัน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยสำหรับมื้อนี้ ไปแล้ว สวัสดีครับ